やめとけってアスタ。お前がユノ兄に勝てるわけねえじゃん。
くらえ、必殺。
だってアスタ、魔法使えないんだから。
なんもってねえ。こーい、まだだ。
センスゼロだな。その年で何の魔法も使えねえとか、マジありえね
お前らなんだ、年上に向かってその口の利き方は。
え。うるせえ。この世界は魔法が全てなんだよ。魔法なんて使えて当たり前。使えないやつなんてアスタしか見たことがねえ。
สิ้นสุดการรอคอย สามสิบ พฤศจิกายนนี้เกม Black Clover Mobile เตรียมเปิดให้บริการแล้วในประเทศไทยทั้งระบบ iOS และระบบ Android เกมมือถือ Black Clover Mobile เป็นเกมมือถือแนว อาร์ พี จี Turn Based จากมังงะสุดฮิตที่จะพาคุณทุกคนเข้าไปสู่โลกเวทมนต์สุดแฟนตาซี พร้อมพบกับเหล่าอัศวินเวทมนต์จอมเวททุกคนที่คุณชื่นชอบ และฉากต่อสู้สุดตระการตา พร้อมหรือยังสำหรับประสบการณ์สุดพิเศษที่คุณจะได้รับในเกม Black Clover Mobile เฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ภาษาไทยเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเกมที่รองรับภาษาไทย เนื้อหาพร้อมคำแปลภาษาไทยที่ทำให้ทุกคนเข้าใจเกมได้อย่างง่ายดายและเพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องที่ถอดแบบมาจากต้นฉบับจาก Anime หรือมังงะเต็มๆ นอกจากนั้นยังมี community สำหรับคนไทยให้ได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเกมมือถือเกมนี้อีกด้วย รับรองว่าคุ้มค่าการรอคอยของทุกคนอย่างแน่นอน ในตอนนี้เกม Black Clover Mobile ได้ยอดลงทะเบียนล่วงหน้ามากกว่า ห้า ล้านคน จนสามารถปลดล็อกรางวัลการลงทะเบียนล่วงหน้าขั้นต่างๆ ได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยผู้เล่นจะสามารถรับตัวละครมิโมซาระดับ เอส อาร์ และ costume มิโมซาเครื่องแบบคาเฟ่พร้อมกับรับรางวัลอื่นๆ เช่น Black Crystal ตั๋วอัญเชิญได้ในตอนเปิดเกม คุณสามารถดาวน์โหลดเกมเพื่อมาเป็นอัศวินเวทมนต์ได้แล้ววันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ทั้ง App Store และ Google Play พร้อมรับรางวัลปลดล็อก ยอดลงทะเบียนล่วงหน้าทั้งหมดภายในเกมกันยกเซิร์ฟได้เลย ที่ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปเลยนะครับ Black Clover Mobile เป็นเกม อาร์ พี จี จากซีรีส์ฮิตของ Shonen Jump ชูเอชะและทีวีโตเกียว ที่จะทำให้คุณนั้นได้สัมผัสประสบการณ์ในโลกเวทมนต์สุดแฟนตาซี ดื่มด่ำไปกับเนื้อเรื่องตามต้นฉบับ และเพลิดเพลินไปกับรูปแบบการเล่นในแนว Turn Based กลยุทธ์ที่เข้าใจง่าย อัญเชิญตัวละครโปรดของคุณ ฝึกหน่วยอัศวินเวทมนต์อันทรงพลัง และออกเดินทางสู่การเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ โดยเนื้อเรื่องจะดำเนินด้วยอัสตาและยูโนะเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกทอดทิ้งเอาไว้ในโบสถ์ของอาณาจักรโคลเวอร์ โดยทั้งสองคนนั้นโตมาด้วยเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือ การที่จะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้ได้ และเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอัสตานั่นก็คือความพยายามนั่นเองโดยตัวเกมนั้นมีกราฟิกคุณภาพสูงนะครับเพื่อที่จะสร้างการต่อสู้สุดอลังการนะครับโดยเกมนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นโดย Unreal Engine โฟร์ นั่นเอง และโมเดลที่เป็น ทรี ดี แบบคุณภาพสูงเลยนะครับทำให้การเล่นของคุณเนี่ยไม่กระตุกนะครับสามารถลื่นไหลได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมี frame rate ที่สูงด้วยนะครับทำให้สามารถมอบประสบการณ์ขั้นสูงของเรื่องราวจากต้นฉบับที่ถอดแบบออกมาจากมังงะและ Anime นะครับและภาพการต่อสู้สุดอันตรการตานั่นเอง โดยแอนิเมชันที่ถูกสร้างสรรค์อย่างประณีตแสดงให้เห็นถึง เส้นทางการเติบโตของตัวละครอย่างชัดเจนในแต่ละตัว และแต่ละตัวละครนั้นจะมีแอนิเมชันการเคลื่อนไหวอันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวละครด้วยเช่นกันครับทำให้จังหวะการต่อสู้มีความลื่นไหลและน่าประทับใจ จอมเวทในเกมมีตำแหน่งและความสามารถที่แตกต่างกัน สามารถจัดรูปแบบทีมได้อย่างหลากหลาย และสามารถสร้างการโจมตีด้วยท่าประสานกับตัวละครที่ผูกพันกันได้ สามารถยกระดับประสบการณ์การผจญภัยร่วมกับคู่หูต่างๆคุณในเกมได้แล้วนั่นเองนะครับ เกม Black Clover Mobile เป็นเกม Turn Based อาร์ พี จี ผสมกลยุทธ์แบบง่ายที่สร้างการต่อสู้ด้วยทีมสุดคลาสสิกใน สี่ ตัว คุณสามารถหยิบยืมตัวเพื่อนของคุณมาลงมาเล่นในทีมของคุณได้ด้วยนะครับ โดยรูปแบบการต่อสู้นั้น เป็นการต่อสู้ที่กระชับ แม้มือใหม่ก็สามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานได้ด้วยเพียงคลิกเดียวเท่านั้น หรือว่าการกดครั้งเดียวเนาะสะสมตัวละครจอมเวทจากต้นฉบับในเรื่องของ Black Clover เพื่อสร้างหน่วยอัศวินเวทมนต์ของคุณ แต่ละตัวละครสามารถใช้เวทเฉพาะตัวของเขาได้ และยังมีท่าไม้ตายที่เรียกว่าโจมตีประสานอีกด้วยนั่นเองนะครับ โดยสมาชิกในหน่วยแต่ละคนนะครับจะมีฉากการต่อสู้หรือว่าฉากท่าไม้ตายหรือว่าฉากการโจมตีเนี่ยที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงถ้าคุณได้ลุยในเนื้อเรื่องเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันเลือดหยดนะครับคุณสามารถเลือกอัศมาชิกนะครับในหน่วยอัศวินเวทมนต์ตัวไหนก็ได้นะครับตามสไตล์ของคุณเลยนะครับก็ปรับกลยุทธ์เป็นของคุณเองได้เลยสนุกแน่นอนนะครับโดยตัวเกมมีการเลื่อนขั้นและการฝึกฝนตัวละครที่คุณชื่นชอบการอัญเชิญจอมเวทและนำตัวละครจากต้นฉบับมาร่วมหน่วยของคุณเพลิดเพลินกับประสบการณ์พิเศษระหว่างคุณกับตัวละครโปรดอัปเกรดพวกเขาด้วยสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นไม่มีจอมเวทคนไหนที่อ่อนแอและไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของตัวละครที่คุณสะสมอยู่ทุกตัวละครสามารถแข็งแกร่งได้ด้วยการฝึกฝนและอัปเกรดตัวละครคุณสามารถอัปเกรดและเลื่อนขั้นตัวละครของทุกตัวละครที่คุณมีอยู่นั้นเลื่อนขั้นจากระดับ R เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ยู อาร์ ไปจนถึง แอล อาร์ เลยนะครับ และพวกเขาจะมีภาพตัวละครที่โดดเด่นเป็นพิเศษตามลำดับขั้น และมี costume หลากหลาย คุณสามารถสะสมจอมเวทในสไตล์ต่างๆได้มากมาย ตัวเกมมี dungeon ที่หลากหลาย สามารถสร้างประสบการณ์ต่อสู้สุดสนุกเพลิดเพลินได้อีกด้วย โดยการท้าทายหลายรูปแบบนั้นรอคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็น quest ต่างๆที่เปิดเผยตามเรื่องราวของ Anime ต้นฉบับ มี raid ที่จะมอบความท้าทายขั้นสูงในแต่ละด่านในแต่ละขั้นขึ้นไป ห้องแห่งความทรงจำหรือ Memory สามารถท้าทายกับบอสต่างๆมากมายได้ มีสนามประลองหรือว่าเรียกว่า พี วี พี สุดเดือดนั่นเอง ท้าทายตามช่วงเวลาประชันกับศัตรูสุดแข็งแกร่งในฤดูกาลนั้นๆ นอกจากนี้คุณยังสามารถสร้างกิลด์ของตนเองขึ้นเพื่อร่วมในการประลองหน่วย ต่อสู้กับสมาชิกกิลด์คนอื่นและโหมดที่ท้าทายอีกเพียบเลย ก็รอดูกันในอนาคตนั่นเองนะครับ ตัวเกมยังมีโหมดอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดการปรุงอาหารการตกปลา และออกผจญภัยในอาณาจักรเวทมนต์เดินไปตามซอกต่างๆของ เมืองของเรานั่นเองนะครับหรือว่าต่าง map ต่างๆ ซึ่งอาณาจักรเวทมนต์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาอย่างประณีตนะครับเต็มไปด้วยจุดลับ จุดซ่อนต่างๆ ในรายละเอียดที่ซับซ้อนทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินไปกับการเล่นนั่นเองทำให้ภารกิจเดี่ยวของการรวบรวมทรัพยากร ด่านลาดตระเวนนั้นจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป นอกจากนี้คุณยังสามารถเพลิดเพลินกับการสำรวจโลกเวทมนต์และทำกิจกรรมต่างๆ เช่น รวบรวมวัตถุดิบสำหรับการปรุงอาหารอย่างเช่น การตกปลา และชวนเพื่อนมาร่วมสนุกไปกับทัศนียภาพในเรื่องของ Black Clover ตามต้นฉบับด้วยรูปแบบที่ต่างออกไป นอกจากที่ตัวเกมจะรวมนักพากย์ชื่อดังจากคนที่พากย์ Anime มาอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังมีการสร้างซับไตเติลนะครับ หรือว่าคำบรรยายทั้ง แปด ภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน เม็กซิกัน โปรตุเกสแบบบราซิล เยอรมัน ฝรั่งเศส จีนดั้งเดิม ไทย และอินโดนีเซียอีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการรวมกันหลายประเทศและหลายภาษาสุดยอดไปเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันเพิ่มเติมกันอีกเยอะๆเลยนะครับและรวมถึงกิจกรรมนะครับทุกคนสามารถติดตามข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตทาง Facebook TikTok Twitter และ YouTube ของเพจหลักนั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะนะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
それよりも今度こそ倒したな。
これはさっきの巻物の文字。ダンジョンが崩壊する。